มาขอคำแนะนำค่ะ
เป็นไรนะ
มาขอคำแนะนำค่ะ
ขอคำแนะนำค่ะ
ขอ
มาปัญหาคืออะไร
ขอคำแนะนำคือเคยปฏิบัติแล้วอะค่ะ ปฏิบัติแล้วแล้วก็เคยเจอสภาวะที่พอเรามีความทุกข์ปุ๊บทุกข์นั้นมันดับไปทีนี้เราเราก็รู้แล้วว่าวิธีทำให้ทุกข์ดับไปก็คือเอาจิตเรามาอยู่ที่ตัวเรา พอจิตมาอยู่ที่ตัวเรา มันก็จะนิ่ง แล้วก็มันติดอยู่อย่างเงี้ยยี่สิบยี่สิบปีแล้วค่ะคือมีปัญหาอะไรก็จะกลับมาอยู่ที่เดิม
แล้วเธอทุกข์เรื่องอะไร
บางทีนิดๆหน่อยๆอะค่ะมันมีอะไร
แล้วจะมีทำไมนิดๆหน่อยๆ
มันมันก็มีบ้างอะค่ะ แล้วพอเราเราเจอปัญหาปุ๊บเราก็กลับมาอยู่
เอาเรื่องอะไรก่อนที่เธอทุกข์
บางทีคนคนไม่ถูกใจใครอะไรสักนิดหนึ่ง
เธอก็ตายแล้วเพราะมันไม่มี
แล้วก็จะหลบมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับแค่หลบเข้ามาในที่ร่มได้ทุกครั้งหลบหลบมาอยู่อย่างงี้
อ่าตั้งใจฟังให้ดี
ค่ะ
เป็นเพราะว่าจิตเธอเนี่ยมัน สมมติว่าเราเคย เราเคย เราเคยได้รับอะไรที่ มีความสุขแล้วเราก็ติดใจ เราก็เลยแบบว่าผูกพันกับความสุขนี้ตลอดเวลา เราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันผิดไปจากนี้ปั๊บเราก็จะทุกข์เราก็อยากจะกลับมาหาความสุข เธอก็จะไปติดใจความสุขอะไรเลย ที่เคยได้ที่เคยมีที่เคยเป็นน่ะมันผ่านไปแล้ว มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอกและความทุกข์ที่เธอเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นความทุกข์หลอกลวง ให้เธอคิดทั้งวันทั้งคืน เธอวิตกเรื่องนั้น พอผ่านเรื่องนั้นได้ก็มาเรื่องนี้ใหม่ พอผ่านเรื่องนี้ก็ไปเรื่องนู้นมันก็วนเวียนเป็น วัฏจักรที่ไม่จบไม่สิ้น เธอ รู้ไหมว่าความทุกข์เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ความทุกข์เนี่ยมันอยู่ในความคิด อ๋อเธอก็มีสองอย่าง เธอก็หยุดคิด มันก็เลยหยุดทุกข์ หยุดคิดเธอก็จะต้องหาอะไรมาทำให้มัน มีอารมณ์ต่อเนื่องเธอก็ เธอก็กำหนดไปในจุดใดจุดหนึ่งในร่างกาย แล้วก็ดูการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของมัน และเธอก็ อยู่กับมัน โดยที่ ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น แล้วเธอก็ตัดเรื่องเก่าออกไป อดีตกี่ปี ร้อยปีพันปี สิบปี มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ไม่ต้องเอามาเป็น เครื่องฝังใจว่าฉันเคยเป็นฉันเคยมีฉันเคยได้ ฉันเคยอย่างนั้นอย่างนี้มันจบไปแล้วเอาปัจจุบันนี้ ปัจจุบันเนี่ยหยุด คิด ก็หยุดทุกข์ ถ้าหยุดทุกข์ได้แบบถาวรก็คือหยุดด้วยปัญญาว่าเราโง่ ที่เราเอาเรื่องไม่มีสาระเนี่ย เอามาวิตกกังวลอยู่ได้ ทั้งทั้งที่ เรื่องพวกนั้นน่ะมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วมันก็หลอกเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน แล้วมันก็จะหลอกเราไปตั้งแต่ปัจจุบันไปถึงวันตายหากเราไม่เข้าใจมัน มันไม่มีตัวไม่มีตนมันไม่มีสภาวะที่ตั้ง ได้ถาวร ก็จึงไม่มีความจำเป็นต้องเอามาเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต อยู่กับ ปัจจุบันที่ผ่องใสและเบิกบาน เบาสบายไม่เศร้าหมอง เราก็จะเป็นอิสระความสำเร็จอยู่กับปัจจุบัน เรื่องที่ผ่านมาแล้ว ไม่มีไม่มีความหมาย แล้วก็ไม่มีคุณค่าอะไรเพราะมันผ่านมาแล้ว เรื่องอนาคตยังมาไม่ถึง ก็อย่าไปเพ้อฝันคาดหวัง เอาปัจจุบันเนี่ยเช่นปัจจุบันตอนนี้เลยเนี่ย บอกกับตัวเองว่าฉันสบายใจ ฉันไม่ยึดติดอะไรแล้ว ฉันไม่หวั่นไหวในการสูญเสีย ฉันไม่เป็นเจ้าของอะไรทั้งสิ้น ฉันไม่ได้เป็น ผู้ครอบครองควบคุมอะไรทั้งสิ้น มันเป็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป และทุกวินาทีก็คือวินาทีแห่งความเบาสบาย วินาทีแห่งความเป็นอิสระ ไม่เศร้าหมองในจิตใจ เธอก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าเธอเป็นคนที่เอาเรื่องอดีต ฟัง เธอที่เอาเรื่องอดีต มาเป็นสมบัติของตัวเองฉันเคยสวย ฉันเคยงามฉันเคยรวยฉันเคยเด่น ฉันเคยดังฉันเคยดี และฉันเคยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เอาเรื่องอดีตมาเป็นสมบัติของตัวเองเธอก็จะทุกข์ทรมานไปไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น ของอันนั้นน่ะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปแล้ว ปัจจุบันนี้เธอก็ต้องเป็นตัวของตัวเอง ว่าเราไม่มีอะไรเรามีแต่ความผ่องใสพอใจในปัจจุบันโดยไม่มีอกุศลจิต โดยไม่มีอะไร ที่เราจะต้องคอยหวงห่วง แล้วก็คอยระมัดระวัง เราอยู่กับการปล่อยวางเบาสบาย เราก็จึงเป็นอิสระที่มีคุณค่าสูงสุด อนาคต มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน อนาคต มันไม่มีความหมายเท่ากับปัจจุบัน ปัจจุบันผ่องใสก็กำไรชีวิต เธอเอาปัจจุบันอย่างเดียวนั่นแหละ เข้าใจไหม ไม่มีอะไรต้องวิตกกังวล เมื่อมันเจออะไรเราก็อยู่กับ ความเป็นจริงว่าเดี๋ยวก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเป็นของใคร มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ซึ่ง มันก็เป็นอย่างนี้ทั่วทั้งจักรวาลนั่นแหละ เราจึงไม่ต้องถูกหลอกอีกนะ ไม่ต้องไปยื้อแย่งว่าฉันเคยสวย ความสวยมันจบไปแล้วเข้าใจเปล่า ฉันมีความสุขปัจจุบันที่พอใจกับการเป็นอยู่ ที่ไม่เดือดร้อน ไม่ต้องระมัดระวังไม่ต้องระแวงไม่ต้อง ยื้อแย่งไม่ต้อง หวงห่วงอะไรทั้งสิ้น เป็นอิสระมันมีคุณค่าสูงสุดนะ แล้วมันมีความหมายที่ ที่มนุษย์ ไม่เข้าใจว่า เราไม่ควรจะเป็นทาสอะไรทั้งสิ้นความรู้สึกตำแหน่ง ความภาคภูมิใจความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ สรรเสริญ มันไม่มีคุณค่าอะไรมันจบไปแล้วอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละว่าฉันเป็นอิสระ ฉันพอใจในปัจจุบันก็พอแล้ว ใช่ไหมแม่สาวทั้งหลาย เธอภูมิใจว่า ปัจจุบันฉันไม่เป็นทาสอะไรทั้งสิ้น อย่าไปยึดติดว่าฉันต้องสวยที่สุดในจักรวาลในอดีตจนถึงอนาคต เธอหลอกตัวเองนะเข้าใจกัน ปัจจุบันเบาก็ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ เข้าใจป่ะลูก
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนั่นแหละ แล้วมันจะผ่องใส ว่ามา